มาถึงช่วงนี้แล้วสู่รู้ครับผม
ค่ะวันนี้ความรู้นะคะที่จะมีคนมาเล่าสู่เราฟังเนี่ยเป็นเรื่องราวแปลกประหลาดอ่ะ
ฮะ แต่ปลายก็นะฮะ
ชอบนะชอบมาก
ชอบครับผมชอบแบบช่วงสู่รู้เนี่ยผมชอบมาก
ชอบของแปลก ค่ะวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการประมูลของแปลก
ๆประมูลอีกแล้ว ปล่อยผมเอลวิสไหม
ไม่เอาปล่อยผม
ไม่ใช่หน้ากากดาร์ธเวเดอร์
ไม่เอา
ไม่เอาแปลกด้วยใช่ไหม
ใช่แปลกด้วยเอ็กด้วย
เอ้ย
นะ
ขนาดเลย
ขนาดนั้นแหละ
ไปชมดีกว่าครับ
ครับ สวัสดีครับ ดังพันกรครับ สวัสดีแฟนๆชาว Channel V ทุกคนนะครับ วันนี้นางเองก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการประมูลนะครับ ทุกคนทราบไหมครับว่าแม้แต่ฟิล์มเอ็กซเรย์ของมาริลีน มอนโรนะครับ ก็ได้ถูกนำมาประมูลเป็นมูลค่าเรียกว่ามหาศาลทีเดียว
Oh, do you feel the breeze from the subway? Isn't it delicious?
ถึงแม้ว่ามาริลีน มอนโรจะเสียชีวิตไปนานกว่า 48 ปีแล้วก็ตาม แต่ผลงานภาพถ่ายและเรื่องราวของเธอยังคงถูกหยิบมาเล่าใหม่อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นหนัง หนังสือ สมุดภาพหรือโปสการ์ดมากมาย สมบัติของเธอกลายเป็นสิ่งที่นักสะสมอยากได้ เช่น Subway Dress ชุดที่มาริลีน มอนโรใส่แล้วไปยืนรับลมจากช่องระบายอากาศรถไฟใต้ดินจนปลิวไสว ในหนังเรื่อง The Seven Year Itch มีราคาสูงถึง 4.6 ล้านดอลลาร์ นอกจากนี้สมบัติของเธอก็ทยอยนำออกมาประมูลอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นกระดาษบันทึกที่มาริลีน มอนโรเขียนเตือนความจำตัวเอง เอกสารเกี่ยวกับการกู้เงินซื้อบ้าน ขวดยาเปล่าๆคู่หนึ่งก็ถูกประมูลไปในราคาเกือบ 20,000 ดอลลาร์ แต่ที่สร้างความฮือฮาที่สุด เห็นจะเป็นแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์หน้าอกที่เอ็กซเรย์ไว้ตอนเธออายุ 28 ปี โดยแผ่นฟิล์มชิ้นนี้มีผู้ประมูลไปด้วยราคาสูงถึง 35,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,500,000 บาทเลยทีเดียว
นี่ก็คือเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับ ที่นำมาฝากในวันนี้ครับ
เอา
โห ปวดจี๊ดเลยครับ
อารมณ์ 45,000เท่านั้นเอง
X จริงๆ X-ray ซะด้วย
ก็เป็นของแปลกและเอกด้วยไง
ก็ไม่รู้ว่าคนที่เอาฟิล์ม X-ray มาประมูลหรือว่าคนที่ประมูลเอาฟิล์ม X-ray ไปแปลกกว่ากัน
แบงค์ลองถ่ายเถยอะไรไว้เผื่อเวลาตายไปจะได้ไปประมูล
จะได้ดูมีคุณค่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> อ่ะมาถึงเรื่องที่สองกันดีกว่าครับผมวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ย คนโสดอย่าง แบงค์เนี่ย พี่จ๋าเนี่ย
เออ
ช้ำดีจริง
<laughs> ใจเย็นเด็ มันไม่ขนาดนั้น
โอ้ ก็เห็นคนอื่นเขามีความสุขไหมครับ
ค่ะเราก็ต้องยินดีกับเขาค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วครับสำหรับคนโสดอย่างพวกเรา
ค่ะ ทำไมอ่ะ
ไปที่เกาหลีเลย
ไปเกาหลีทำไมคะ
เขามีวันคนโสด
วันคนจริงเหรอเขามีวันเด็กวันผู้ใหญ่วันผู้สูงอายุแล้วมีวันคนโสดด้วย
จริงครับ มีวันคนโสดด้วยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่าใครจะเป็นคนมาเล่าให้พวกเราฟังครับ
สวัสดีครับ ผมจุ๋ยจุ๋ยจาก Black Sheep Sony Music นะครับ คุณรู้ไหมครับว่าวันหนึ่งวันของเกาหลีเนี่ยเป็นวันที่แปลกมาก นั่นก็คือทุกๆวันที่ 14 เมษายน หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าวัน Black Day นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นวันที่ทุกๆ คนเนี่ยจะแต่งชุดดำกันโดยเฉพาะวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ไม่มีคู่เนี่ยจะออกไปกินบะหมี่ดำเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดแต่งชุดดำแล้วไปกินบะหมี่ดำแล้วเนี่ยจะทำให้สมหวังในเรื่องความรักจะได้พบกับคู่ในเร็ววัน
Black Day เป็นเทศกาลสำหรับคนโสดโดยเฉพาะของประเทศเกาหลีใต้ ตรงกับวันที่ 14 เมษายนของทุกปี ซึ่งในวันนี้เหล่าบรรดาคนโสดจะใส่ชุดสีดำออกมารวมตัวกัน กินบะหมี่ราดด้วยซอสถั่วดำที่เรียกว่าจาจังเหมียน ถือเป็นการเฉลิมฉลองสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับของขวัญวาเลนไทน์ในเดือนกุมภาพันธ์หรือในวัน White Day เดือนมีนาคม เขาก็เลยมารวมตัวฉลองกันในเดือนเมษายน โดยมีความเชื่อกันว่าหากได้กินจาจังเหมียนในวัน Black Day นี้ จะทำให้ได้พบเจอคนรักในเร็ววันค่ะ
และนี่ก็เป็นความรู้เรื่องของของดำนะครับ เอามาฝากกันไม่ใช่ของไทยแต่เป็นของเกาหลีแบบดำๆครับ
ไง
พี่ระทม
มันคงขมขื่นเหรอเขาเรียกว่าไว้อะไรกับความรักที่มันไม่สมหวังมันไม่รักดี
เอ อ อย่าไปแคร์มันเลยอะไรที่มันผ่านมาให้มันผ่านไปอะไรที่มันไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนั้นอะไรที่มันไม่เหมาะสมที่เราควรจะเสียใจ
โอ้ยพอแล้วไม่ใช่
ฮะ
โอ้โหจริงจังนะเนี่ยจริงจังนะเนี่ย
เอาเหรอ เออ
นะฮะก็เป็น
เอาอินไปด้วยไง
อินมากเลย
อยากบินไป Black Day ที่เกาหลีแต่ว่าไม่ต้องไปหรอกค่ะเพราะว่าวันที่14เมษายนเนี่ยเป็นวันครอบครัวของเมืองไทยเรา
ครับ เราก็จะอยู่กับครอบครัวนะครับ
ใครไม่รักครอบครัวเรารักอ่ะเออ
โอ้รายการของเราวันนี้นะฮะสนุกมากๆเลยนะครับตั้งแต่การประกาศผลรางวัลออสการ์จนมาถึงเรื่องราวที่สุดแปลกประหลาดผมชอบมากเลย
ค่ะ ชอบอันไหน
ชอบ
เยี่ยม <laughs> พี่แหลมโอเคเข้าใจได้
ช่วงดูเล่นๆมากครับพี่แหลมเขาแบบผมไม่คิดว่าเขาเป็นศิลปินอินดี้แบบนี้แล้วเขา
ค่ะ จะนั่งถัก
ใจเย็น
เออ
มีความละเอียดขนาดนี้
วันนี้แบงก์ก็เลยซึมซับมาทุกวันนี้เป็นคนใจเย็น
ซึมซับมา ใช่
กางเกงพี่ขาดเย็บให้หน่อยได้ปะขาดจริงๆ
ได้เลยครับผมจะ เย็บแบบถอยหนึ่งก้าวหนึ่งถอยหนึ่งก้าวหนึ่งถอยหนึ่ง
91ถอยหนึ่ง
ก้าวหนึ่งถอยหนึ่ง
มันเป็นภาษาของคุณแหลม91ถอยหนึ่ง91ถอยหนึ่ง
ผมคิดเอง
อ๋อย่อคิดเอง
ก้าวหนึ่งถอยหนึ่งก้าวหนึ่งถอยหนึ่งมันจะทำให้การเย็บแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ
แล้วมันทำให้ปัญหาเนี้ยหมดไปเพราะเราถอยคนละก้าว
ว้า
<laughs> ไปปิดรายการดีกว่า
ว้า สุดยอดเลยสำหรับวันนี้นะฮะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วครับพี่จ๋า
ครับ
ความรู้นั่นเอียด
ถูกต้องค่ะแต่ว่าความรู้นะคะมันไม่มีวันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์หน้าเราก็เจอกันใหม่นะคะพร้อมกับความรู้ที่สนุกสนานในรายการ Channel V Thailand V LiveBRARY นั่นเองแต่ก่อนจะไปนะคะต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆ
ครับผม
HQ Hostel นะคะอยู่สีลมซอย3นะคะมาพักได้นะคะมีทุกอย่างบริการมีอินเทอร์เน็ตมีหนังสือให้อ่านด้วย
ครับผม ครับผมวันนี้แม่กับพี่จ๋าลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ